ครับผมก็เป็นการก็เป็นการมาชวนทุกคนมาเอ่อทำกิจกรรมช้อปปิ้งในเวลาว่างครับผมก็ก็ก็เป็นอีกกิจกรรมที่พักผ่อนได้ดีครับอืม
Lady First อา อืม อาปกติเวลา เวลาไปพักผ่อนเนี่ย เคยมาเดินซื้อของไหมเนี่ย?
แน่นอนแน่นอนก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่ทำให้เหมือนแบบเอ่อเป็นของรางวัลให้กับตัวเองนะเวลาเดินช้อปปิ้งไปเวลาไปเดินไปหาอะไรอร่อยๆกินครับผม
อา ปกติเวลาเดินช็อปปิงเนี่ยเลือกซื้อของประเภทไหนยังไง?
ชอบดูของกีฬาครับกีฬาช่วงนี้
เออเราออกกำลังกาย
ช่วงนี้ ใช่ออกกำลังกายบ่อยก็เนี่ยก็มีทุกอย่างครับรองเท้ารองเท้าเสื้อผ้านะ ครับ
โอเค งั้นฝากงานนิดหนึ่งนะหมาก
ครับผม ก็ ก็ยังไงดีล่ะ
เออไป
ก็ฝากนะครับทุกๆคนนะใช้เวลาว่างถ้าไม่ได้ถ้าไม่รู้จะทำอะไรนะครับผมก็มาเดินช้อปปิ้งกันมาหาอะไรอร่อยๆพาครอบครัวมาช้อปปิ้งมาพักผ่อนกันได้นะครับผม
อา โอเควัน
อ่ะถามถึงวันเกิดที่ผ่านมานะของหมากเป็นไงบ้าง
วันเกิดที่ผ่านมา
ไม่เป็นไงบ้างครับสบายมากเลยก็คือเป็นวันวันเกิดปีนี้ก็คือกลับลำปางครับแล้วก็อยู่กับที่บ้าน
อืม
สบายๆไม่มีอะไร
ไปทำบุญที่นั่นมา
ใช่แล้วก็เอ่อไปทำบุญที่เชียงใหม่มาครับไป
อ๋อ เชียงใหม่
เลี้ยงอาหารกลางวันของบ้านมูลนิธิเอ่อบ้านเด็กดีที่เชียงใหม่ฮะ
อ้าว ทำไมเราไปทำเชียง บ้านอยู่ลำปาง แต่ชวนพ่อแม่ลงมาเชียงใหม่อย่างงั้นเหรอหมาก?
ใช่ก็จริงๆก็เป็นคนเกิดเชียงใหม่ครับแล้วก็คุณพ่อคุณแม่ก็เอ่ออยู่แถวนั้นบ่อยแล้วก็ทราบข่าวจากเพื่อนแม่บ้างอะไรเงี้ยเวลาที่มีมูลนิธิที่เขาต้องการความช่วยเหลืออะไรเงี้ยก็ก็เราก็จะไปตลอด
เป็นไง
ของเราที่เราจะไป
ใช่ครับใช่ครับก็เป็นถือว่าเป็นกิจกรรมดีๆในวันเกิดครับผมอืม
น้อง ๆ ที่ได้ไปเป็นไงบ้างครับ ได้เจอพี่หมาก
นี่น่ารักมากน่ารักมากครับผมก็ก็น้องก็คงหวังว่าน้องจะดีใจแล้วก็มีกำลังใจครับผมอืม
เออเออ ไม่ได้ชวนคิมไปด้วย
คิมติดงานครับติดงานใช่แต่ว่าวันที่สิบเก้าวันเกิดผมเองผมก็เอ่อทำธุระกับครอบครัวที่ที่บ้านเสร็จแล้วก็ผมก็กลับมาวันที่สิบเก้า
อืม
ทีมพาไปเลี้ยงที่ไหนไปเลี้ยงข้าวดินเนอร์อะไรของ
ไม่ครับไม่ไม่ <laughs> ไม่ก็ ไม่มีอะไรอ่ะไม่มีอะไรปีนี้แบบเงียบสงบมากครับอืม
เขาไม่ได้เซอร์ไพรส์ มีของขวัญอะไรให้เป็นพิเศษไหมหมาก?
ก็มีของขวัญมีของขวัญก็เอ่อนัดกันอ่านบทอ่านบทละครอย่างเงี้ยแล้วก็เขาก็แบบเอ่อซื้อของขวัญมาให้อะไรอย่างเงี้ยเออ
เป็นอะไรครับเป็นของขวัญ
เป็นเสื้อครับเป็นเสื้อฮะ
เสื้อยังไง อะไรยังไงเออ
ใจมันพิเศษยังไงที่แบบน้องถึงเลือก
เสื้อพิเศษเสื้อตัวนี้พิเศษ
มีตัวเดียวในโลกครับ
อืม
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวคงเห็นเดี๋ยวคงเห็นเดี๋ยวคงเห็นเออ
แสดงเดี๋ยวมีลงรูปเลย
ใช่ใช่ใช่รอจังหวะก่อน
ชอบไหมคะพี่วาคะ
ชอบครับชอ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 บ
น้องก็บอกนะคะ หายากยังไงอะไร
ก็จริงๆแล้วเออเป็นก็น้องก็เซอร์ไพรส์นิดนึงเพราะว่าเราก็ อยากได้เสื้อประมาณนี้อยู่แล้วแล้วเขาก็ไปหามาอย่างเงี้ยเออ
แสดงว่าเป็นเสื้อที่หาย
อ๋อใช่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 เดี๋ยวลองดูครับเดี๋ยวเดี๋ยวอาจจะเห็นไอจีแหละ ครับ
เห็นน้องแบบลงในไอจีว่าเป็นอวยพรคนสุดท้าย
อ่าโอ้น่ารักมากน่ารักผมอ่านข้อความแล้วก็แอบยิ้มหุบยิ้มไม่ได้
เออ ทำเอามาเออทำเอามากกี้กับยาย่าไปไม่ถูกเลย
ก็ ไปไม่ถูกเลย <laughs> ครับก็ดีดีครับก็ถือว่าเป็นกำลังใจให้กันในทุกๆวันนะครับผมก็ดีครับเรื่อย
<laughs> อย่างกี้กับย่านี่เขาทำยังไงฮะพอเจอเหตุการณ์แบบนั้นก็ไม่กล้า
ๆเขาก็คงคุยกันในไลน์เขาก็คงช็อก
เออ
<laughs> อ้าวอุตส่าห์จะลงอะไรอย่างเงี้ยเออครับ
เออ มีฮะมีวันโทรมาอวยพรอะไรกับเราข้างหลังไหมกี้กับย่า
มีครับมีครับก็เอ่อก็มีก็มีไปกินข้าวกินข้าวกันครับผมอืม
แต่ปีนี้มีซื้ออะไรพิเศษให้ตัวเองไหมมา
ปีนี้ยังไม่มียังไม่มีครับปีนี้แบบสงบเสงี่ยม
ตั้ง
<laughs> ครับผมก็ถือว่าละครที่ประสบความสำเร็จก็เป็นของขวัญวันเกิดผมละเออครับ
อ่ามี fan meeting เนาะ
ใช่พรุ่งนี้ใช่พรุ่งนี้ก็วันที่ยี่สิบหกครับก็หวังว่าหวังว่าแฟนคลับก็จะไปกันเยอะๆครับผม
มีกิจกรรมที่อะไรพิเศษไหมปีนี้
ใช่แล้วก็จะมีเซอร์ไพรส์เป็นบทเพลงที่เตรียมมาแล้วก็มีกิจกรรมให้ได้ใกล้ชิดกับแฟนคลับครับผมเยอะแยะเยอะแยะครับ
พี่มาคะถามถึงคลิปล่าสุดคลิปออกกำลังกาย ที่เราอุ้มพี่คิมแล้วก็เหวี่ยง
อ๋ออ๋อ
คอมเมนต์แบบโอ้โหลงยิมนี่หวานไปเลย
โอ้ <laughs> ก็ไม่มีอะไรครับเอ่อน้องคิม create ท่าเองผมก็ทำตามคำสั่ง <laughs> ไม่มีอะไรก็ก็ก็ช่วงนี้ก็อย่างที่เห็นก็คือไปออกกำลังกายบ่อยมากอืม
หวานขึ้นกว่าเดิมไหมคะพี่
เหมือนเดิมครับทุกอย่างเหมือนเดิมอืม
อืม อย่าง
แบบวันเกิดที่ผ่านมาดูน้องแบบหวานแบบตั้งใจอะไรเงี้ยปกติน้องเป็นคนหวาน
ก็ก็น่ารักดีครับเหมือนเดิมอ่ะอย่างที่บอกน้องเขาก็เป็นอย่างนี้แหละครับก็มีเซอร์ไพรส์บ้างครับผมแต่ก็อย่างที่บอกก็คือเป็นกำลังใจให้กันในทุกๆวันอยู่แล้วเออ